การค้นพบตัวเองในทางที่ใช่ เกิดขึ้นได้จากอิสระทางการเรียนรู้ ที่จะนำพาเราไปสู่จุดหมายที่ใช่จากสิ่งที่ชอบ ที่นี่โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยาของเรา สถานที่ที่จะพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน เพื่อนำตัวผู้เรียนไปสู่จุดหมายที่ใช่จากสิ่งที่ชอบ
一个人能寻找到自己人生的目标，要从自己喜欢的方向自由的去学习，才能找到真正的目标。ห้วยน้ำขุ่นวิทยา学校是开发潜力学者的地方。为了带学者进入到真正的目标，ห้วยน้ำขุ่นวิทยา学校建立于十六号十六村清莱府美穗县塔果乡，高于海拔一千一百米，是建立在比较偏僻的一所学校。全校的教学是从幼稚园到初中三年级，全校的学生有七百三十九个，学生百分之百都是少数民族，有阿卡族、阿可族、拉祜族及汉族。学校的老师及教育人员共有三十七位。学校是由นายสนิท นันทชัย校长及两位副校长，就是นายกิติพงษ์อวดห้าว及นายธนวัฒน์ชัยพิสุทธิ์เมธา的管理之下。
โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ สิบหก หมู่ที่ สิบหก ตำบลท่าก๊อ อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่สูง ในถิ่นทุรกันดาร เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบเก้า คน เป็นนักเรียนชนเผ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วย อาคา ลาหู อาเคอ และจีนยูนนาน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สามสิบเจ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของนายสนิทนันทชัย ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายธนวัฒน์ชัยพิสุทธิ์เมธา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายกิตติพงษ์อวดห้าว รองผู้อำนวยการสถานศึกษา
大家好，我叫林ธัญพรเชอกอง
大家好，我叫林ศึกษาแซ่ขวาง
วันนี้เราสองคนจะพาทุกท่านไปชมนิทรรศการออนไลน์ โรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารของโรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยา เราดำเนินการในรูปแบบโครงงานคุณธรรม เด็กดีมีอาชีพ โดยจัดเป็นชุมนุมไปชมกันเลยค่ะ
หากพูดถึงชุมนุมที่มีความอร่อย หอม และสนุกต้องที่นี่เลยค่ะ ชุมนุมทำขนมของพวกเรา ที่นี่เราจะสอนนักเรียนทำขนม เพื่อส่งเสริมการสร้างรายได้กับนักเรียนและชุมชน ซึ่งขนมที่เราทำได้นั้น เราจะนำไปจำหน่ายกับโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนในโรงเรียนเราจะได้ทานขนมที่อร่อย และมีคุณค่าทางโภชนาการค่ะ
ชุมนุมทำขนมมีสมาชิกทั้งหมด สี่สิบ คน เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง และ สาม จัดการเรียนรู้โดยให้นักเรียนได้ฝึกทักษะจากประสบการณ์จริง มุ่งเน้นให้นักเรียนนำไปใช้ในการประกอบอาชีพ และหารายได้ระหว่างเรียน ปลูกฝังคุณธรรมในการจัดการเรียนรู้ ให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ มีวินัย และมีความซื่อสัตย์ รวมถึงมีความสามัคคี เห็นได้จากการทำงานเป็นกระบวนการกลุ่ม โดยใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ มีการจัดทำบันทึกรายรับ รายจ่าย และนำผลกำไรที่ได้ เก็บเป็นเงินออม เพื่อปันผลให้กับสมาชิก เมื่อสิ้นปีการศึกษาหากคุณชอบในงานเย็บปักถักร้อยต้องที่นี่เลยค่ะ ชุมนุมผ้าปักอาข่า ชุมนุมผ้าปักอาข่า เป็นชุมนุมที่อนุรักษ์ไว้ซึ่งงานฝีมือ เป็นการสืบทอดรุ่นต่อรุ่น เพื่อรักษาวัฒนธรรมชนเผ่าไม่ให้สูญหายตามกาลเวลา ชุมนุมผ้าปักอาข่า มีสมาชิกทั้งหมด สี่สิบ คน เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และ สาม จัดการเรียนรู้โดยให้นักเรียนได้ฝึกทักษะจากประสบการณ์จริง มุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในชนเผ่าของตนเอง และสร้างรายได้ระหว่างเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบลายผ้าปัก และฝึกสมาธิ มีการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์ของโรงเรียน มีการจัดแสดงผลงานของนักเรียนร่วมกับหน่วยงานภายนอก รวมทั้งจัดแสดงผลงานของนักเรียนในห้องประชุมของโรงเรียน
หากคุณชอบในงานที่ท้าทายต้องที่นี่เลยค่ะ ชุมนุมบล็อกปูพื้นตำมือของเราเป็นชุมนุมที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ในงานก่อสร้าง เพื่อฝึกฝนให้เป็นช่างฝีมือ และสามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ค่ะ
ชุมนุมบล็อกปูพื้นตำมือ มีสมาชิกทั้งหมด ห้าสิบสอง คน เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จัดการเรียนรู้โดยให้นักเรียนได้ฝึกทักษะจากประสบการณ์จริง มุ่งเน้นให้นักเรียนฝึกความอดทน มีวินัย และเกิดทักษะทางด้านงานช่างฝีมือ ในด้านการเป็นช่างปูน ชุมนุมมีการจัดการเรียนรู้โดยให้สมาชิกฝึกทักษะตั้งแต่กระบวนการผสมปูน ขึ้นรูป จนถึงนำผลงานที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในโรงเรียน ทางชุมนุมได้นำผลงานไปจัดทำทางเดินเท้า บริเวณทางขึ้นอาคารสำนักงาน ตกแต่งบริเวณหน้าห้องประชุม และนำไปตกแต่งสถานที่อื่นๆ ภายในโรงเรียนต่อไป ทั้งหมดนี้คือโครงงานเด็กดีมีอาชีพของโรงเรียนพื้นที่สูง โรงเรียนห้วยน้ำขุ่นวิทยาได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ ได้ปฏิบัติตามความถนัดของตนเอง
นี่คือความสำเร็จที่เราภาคภูมิใจและพร้อมก้าวไปข้างหน้า เพื่อส่งเสริมศักยภาพการเรียนรู้ที่ครอบคลุมในทุกๆด้าน และส่งเสริมความมั่นคงด้านอาชีพให้กับนักเรียนในอนาคต สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 再见。